มาแล้วมาแล้วฝูงฝูงฝูง อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่ จุดจัดจุดจัดเลยในยอ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย วันนี้มาลุ้นเซียนยอท้ายเขื่อนป่าสักที่เก่าแล้วครับ วันนี้ มารอบนี้น้ำเพิ่มนะครับบ่ได้มาตั้งแต่วันที่8นะครับเดือนตุลาคม วันนี้วันที่13นะครับ13ตุลาคม มารอบนี้น้ำเพิ่มนะครับ ปลาก็ง้อมเต็มเลยครับนี่ปลาง้อมเต็มเลยเห็นหัวเลยครับที่เห็นบอนๆอยู่นี่เป็นปลานะครับเป็นปลานิล ปลานิลไส้ปลาแห้งนะครับเผ็ดเปลี่ยนปลาแห้ง เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้เซียนยอสิหมานซ้ำใดมา3เซียนยอครับมื้อนี้เซียนแมวเซียนลีเขียงหมูเซียนจู้ไอ้ลามาอีกรถคันหนึ่ง เดี๋ยวมาลุ้นกันนี่ก็เริ่มได้จับปลานี่แล้วครับ ลุ้นกันลุ้นกัน อันนี้ ปลาขึ้นเต็มเลยวันนี้จะเป็นยังไง มีเลิกลองนี่เลิก จับ เรื่อยๆมาทุกรอบน้ำไม่เหมือนคือฮอตพี่แค่ดอก ปลาขึ้นปลางอมเต็มเลย เต็มจกจักจกจักเลย เป็นแมวอยู่ด้านพูนครับเส้นแมวมาจับเรื่อยๆอยู่ มีเส้นท้องประมาเส้นแมวมาน้ำกันมัน วันนี้แมวจะกินปลา เยอะแค่ไหน มาครับปลาฝูง ลงยอ3 เซนครึ่งครับวันนี้แล้วก็ เอ็น28 ศอก ลุ้นไปวันนี้จะเป็นยังไง โอ้โหมาแล้ว
เดี๋ยวจะใส่ถุงไว้ให้ดอกกันง่ายน่ะ
ใส่สวยๆก็มีนะครับ
หายข้างจะเกี่ยวข้างไหน
ตรงน้ำเนี่ยเนาะปลา
เป็นงานหนูคิดเงิน
ค่อยรอดเส้นกัน โดด ปลาใส่ซีเส้นหลายนั่นนะ ปึ๊บปึ๊บ โดด มาแล้วมาแล้วฝูงฝูงฝูง
ตีก็มีล้ำเลยยังไงที่ ง่ายละอ้าง
ปลาขึ้นยังทันเลยครับนี่นะ เห็นหัวเลย ปลาขึ้น เดี๋ยวบ้านเอ็นปลาง้อมนะครับนะ ขึ้นเต็มเลย เป็นปลานิ่มนั่นแหละครับที่เห็น นิ่ม มันรอดเส้นไหล ใส่สวยๆครับ ตัวสวยๆ
ไปไหนกัน เกิดอะไร เจ้าคือตั้งอยากเจอเขา โอ้โห ทำไปเรื่องกันบ่
พอปลาขึ้นหาวน้ำปลาเขาเจ้ามีแมวเลย พองแพงป่องแต่งเนาะ <laughs> น้ำขึ้นไหม มาฝูงย่อยๆ ปลาขึ้นดีครับนี่ครับ ทั่วไป เป็นฝูงเป็นฝูงปลานิล ศูนย์ศูนย์ศูนย์ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่ เจอตัวใหญ่แล้ว
อืมเปียกไหม
วันเลขสามแล้ว
ไม่ได้ถึงตัวกันด้วย ยังไม่เห็น
เก็บเรื่อยๆครับ เก็บเรื่อยๆศูนย์ ตัวนี้ ศูนย์แห้ง
มองไปข้างหน้าแล้วก็
หลายตัวหลายตัวครับ ปลางอนอยู่แตกต่างเลย ฝูงนะครับนี่นะ ดูว่าเซียนยอจะ หมานไหมวันนี้ จะหมานแค่ไหนปลาขึ้นเยอะมาก ปึ๊บ ปลาขึ้นเต็มเลยครับ ฝูงนะครับปลาเนี่ย เต็มเลย แต่ไม่รู้เส้นยอนี้จะมานแค่ไหน ปลาจะเข้ายอดีไหม แต่ปลาขึ้นเยอะมาก จุดจัดจุดจัดเลยในยอ เกาะต้นไม้แล้วใต้ ต้นไม้ไหล หลัง ถึงต้นไม้ครับ ต้นไม้มันหลายแล้วเนี่ย จุดจัดจุดจัด เห็นเงาเงา กำลังถือปลาดีๆนะครับฝนมาอีกแล้ว เข้าฝนมายังไงปลาหายยังนั่นเลยครับ มืดมาอีกแล้วตกแน่ๆก้อนนี้ เริ่มเงียบแล้วครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนปลาเริ่มเงียบอีกแล้ว มาแล้วครับ เซนดี้ถึกป่าอยู่หลบฝนก้อนก็ได้เด้อ
นั่นบอก
ปลาเซียนแมว9 กิโลแล้วครับ
โอ้เก่ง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 ปลาตัวน้ำระหว่างนี้ปลาตะเพียนฝนน้ำ
ขาโตงาม
มาเป็นโม
นี่ปลาตะเพียนปนกัน
แต่ว่าอยู่นี่ก็เดี๋ยวไปที เป็นอากาศฝนน้ำ
ตอนนี้หลบฝนแล้วครับฝนเริ่มมาแล้วหลบฝนก่อน ฝนหยุดแล้วครับ ลุ้นกันต่อหลังฝน โอ้มาแล้วมาแล้ว 3-4 ตัว
นี่คือ
หมดหัวแล้ว
มันคือเขาอ่ะอยู่
สรุปปลาช่วงเที่ยงนะครับ หลังฝนตก แม่แมว เซียนแมวขึ้นแล้ว ช่วงก่อนฝนกินข้าวไปแล้ว สรุปของจู้กับเซียนลี่ครับ มาสามเซียนครับวันนี้ ใครจะเป็นแชมป์ ปลาเซียนจู้ครับ 12 กิโล ช่วงเช้ามาเที่ยง ตัวปลาก็งามอยู่ครับนี่ มีแต่ไซส์สวยๆ ไซส์ปลาแห้งพอดีเลย 12 กิโลช่วงเช้า ดูของเซียนลี่จะได้กี่โล โอ้ ได้หลายอีกละ
โอ้ ได้โลมาจุ ได้โล 12
ตัวปลาเนาะ อ้วนป๊อกๆ แป๊กๆ ดีเนาะ เซียนลี่ 7 กิโล 2 ขีดนะครับ
ไก่
เอา มื้อนั้นได้ 2 โลยังได้หลาย ปลาตัวงามคือกันแล้วครับ นี่ปลาไซส์สวยๆ ยอ 3 เซนครึ่ง ลุ้นต่อหลังกินข้าวครับ